สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีมีนในเดือนกุมภาพันธ์ คลิปนี้เรามาดูดวงรายเดือนกันต่อ การอ่านดวงเป็นการอ่านในภาพรวมนะ เกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วย เราย้ำหลายครั้งว่าพื้นดวงเดิมสำคัญมากๆ สำหรับผู้ที่เกิดราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาจนถึง 12 เมษาแต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดระวางลัคน์อยู่ที่มีนจะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวพฤหัสดาวประจำตัวคุณก็ยังเป็นเกษตรกุมลัคน์อยู่ทำให้คุณมั่นใจในตัวเองสูงพฤหัสหมายถึงเหตุผลสติปัญญาความรู้ คุณก็จะเชื่อมั่นในหลักการเชื่อมั่นในเหตุผลของตัวคุณเอง ยากที่จะเปลี่ยนแปลงความคิด ยากที่ใครจะคัดง้างกับคุณได้ ถ้าไม่มีเหตุผลเพียงพอ สิ่งที่ต้องระวังคือการตัดสินใจมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้เพราะความที่คุณเชื่อมั่นในตัวเองสูงเกิน ไพ่ยิปซีประจำตัวตนได้ไพ่ The Magician คุณเป็นคนเก่งเลยนะ เฉลียวฉลาดรอบรู้สิ่งต่างๆ และสามารถที่จะจัดการสถานการณ์รอบข้างได้เป็นอย่างดี เฉลียวฉลาดในการสื่อสาร ฉลาดในการพูดโน้มน้าวคนอื่นให้เชื่อถือได้ช่วงนี้คุณอาจจะมีแรงบันดาลใจ อยากเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่เป็นการท้าทายตัวคุณเอง และคุณจะประสบความสำเร็จตามสิ่งที่คุณตั้งใจ ในด้านการงานพฤหัสบดีดาวการงานของคุณก็กุมลักษณ์จิตใจคุณก็จะขวักไขว่อยู่กับงาน มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบมาก ทำงานด้วยความรู้ความสามารถของตัวคุณเองขยันมุ่งมั่นคิดถึงแต่เรื่องงาน บางคนอาจจะได้เริ่มต้นทำธุรกิจของคุณเอง เป็นช่วงเวลาที่คุณจะพาตัวเองให้ก้าวหน้าและมีความมั่นคงในหน้าที่การงานได้ ประสบความสำเร็จด้วยความมานะพยายามของตัวคุณเอง แล้วก็ยังมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุน อาทิตย์และเสาร์โยกหลังการงานอยู่ อาทิตย์เป็นเจ้าเรือนอริทำให้คุณอาจจะต้องทำงานยากๆ มีความเครียด ทำงานภายใต้ความกดดัน ทำงานที่ต้องแข่งกับเวลา หรือว่างานที่มีการแข่งขันสูง งานที่ใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะด้านเฉพาะทางจะประสบความสำเร็จ แล้วเสาร์เป็นเจ้าเรือนลาภะนะ ทำให้มีราผลรายได้ดีทีเดียว วันที่ 5 กุมภาดาวพุธดาวเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนปัตตนิเข้าพบลาภะ พุธกับอาทิตย์เป็นดาวคู่สติปัญญาต้องบอกว่ามีนช่วงนี้ฉลาดแกมโกงแต่ว่าเป็นไปในด้านดีนะคุณจะมีไหวพริบที่จะแก้ปัญหาบางทีมันแก้แบบตรงๆไม่ได้ก็ต้องอ้อมแต่บรรลุเป้าหมายก็ถือว่าโอเค คำพูดของคุณจะหนักแน่นพูดจาอะไรแล้วคนเชื่อถือบางทีคุณอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานโดยเฉพาะเพื่อนต่างเพศที่อาจจะสร้างเรื่องวุ่นวายหรือว่าขัดแย้งกันด้วยเรื่องของผลประโยชน์คุณที่ทำงานร่วมกับครอบครัวคนรักคู่ครองนะก็อาจจะมีปัญหาขัดอกขัดใจกับญาติฝ่ายคู่ครองได้แต่ว่าสามารถที่จะประนีประนอมรอมชอมกันได้การพูดจาสมประโยชน์ทุกฝ่ายช่วยได้ วันที่ 13 กุมภาอาทิตย์เจ้าเรือนอริเข้าพบวินาศดาวเป็นประ ประนี่คือปัญหาและอุปสรรคของคนอื่นแต่บางทีคุณเอามาใส่ใจ ระวังเพื่อนหักหลัง จริงๆศุกร์กับอาทิตย์นี่เขาเป็นดาวคู่สมพลนะเพียงแต่อาทิตย์คุณมาจากเรือนอริ เพื่อนแอบทำอะไรที่หักหลังคุณทำอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังแอบแฝงซ่อนเร้น ช่วงนี้อย่าไปยุ่งกับคนอื่นมากนะไม่ควรไว้ใจใครง่ายๆในอีกกรณีหนึ่งสหัชชะมรณะวินาศเนี่ยหมายถึงการต่างประเทศหมายถึงการเดินทางถ้าคุณมีโอกาสเดินทางนะอาจจะเดินทางโดยกระทันหันไม่ได้ตั้งใจเดินทางทั้งระยะใกล้ระยะไกลอันนี้ถือว่าถูกกับดวง ในภพลาภะจะเหลือเสาร์กับพุธช่วงนี้ต้องบอกมีนพูดเยอะๆพูดแล้วได้เงินพูดแล้วคุณประสบความสำเร็จนะการติดต่อเจรจาธุรกิจการงานราบรื่นคำพูดของคุณหนักแน่นเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณมีโอกาสปิดจ็อบได้แบบสบายๆ วันที่ 18 กุมภาดาวศุกร์เจ้าเรือนสหัชชะและศุกร์เจ้าเรือนมรณะทับลักษณ์ดาวเป็นอุดพฤหัสกับศุกร์นี้เป็นดาวคู่ทรัพย์คู่โชคมีนช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้เงิน การเดินทางบ่อยการออกพบปะผู้คนการเข้าสังคม นะเพื่อนฝูงพี่น้องจะนำผลประโยชน์ที่ไม่คาดคิดให้มีโอกาสที่คุณจะได้เงินจากผลงานเก่าๆหรือว่ากลับไปร่วมงานกับเพื่อนเก่ามีผลประโยชน์ร่วมกันแต่ว่าดาวมรณะที่ทับลักษณ์แล้วมีเกณฑ์อยู่ในภพมรณะด้วยเนี่ยระวังในเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วยไว้บ้างนะบางทีคุณทำงานหนักมากเกินหรือว่าเดินทางบ่อยก็ทำให้คุณเจ็บไข้ไม่สบายได้ วันที่ 22 กุมภาพุธเจ้าเรือนพันธุและปัตตนิเข้าภพวินาศบางคนก็อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคบางอย่างทำให้ต้องเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่หรือว่าเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานอาจจะไปรับตำแหน่งใหม่ยังต่างถิ่นแดนไกลเรียกว่าต้องย้ายบ้านตามงานคุณอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคบ้างแต่ว่าคุณก็จะก้าวข้ามผ่านไปได้ครอบครัวคนรักคู่ครองยังสนับสนุนช่วยเหลือคุณอยู่ ไพ่ยิปซีด้านการงานได้ไพ่ Page of Pentacles คุณจะมีโอกาสดีในเรื่องของการงานเข้ามาบางคนอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่ทำอะไรใหม่ๆหรือบางทีคุณลองทำอะไรเล่นๆแล้วเอาออกไปขายเอาออกสู่ตลาดมันทำเงินได้จริงและทำเงินให้คุณเป็นที่พอใจจนคุณอาจจะคิดอยากทำให้มันเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาก็ได้ ในเรื่องการเงิน อังคารดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณเป็นประและราชาโชคอยู่ในภพสหัชชะ ได้เงินจากการเดินทางการติดต่อสื่อสารเจรจางานโฆษณาประชาสัมพันธ์ การเป็นตัวกลางในหน้าตัวแทนนะ ค่อนข้างที่จะได้เงินดีทีเดียว ระยะนี้คุณต้องวิ่งเต้นติดต่อนะ จะประสบความสำเร็จอยู่นิ่งๆไม่ได้ ต้องเดินทางต้องติดต่อ แต่ว่าข้อดีคือทำให้คุณมีรายได้เข้ามาตลอดเวลาแล้ววันที่ 9 กุมภาดาวอังคารดาวการเงินของคุณก็จะเริ่มเดินหน้า การเงินของคุณหลังจากที่ชะงักรายได้อาจจะไม่เข้าเป้า การเงินล่าช้าก็จะราบรื่นดีขึ้นคล่องขึ้น ในบางกรณีคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงิน แต่ว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะอังคารอีกเรือนก็เป็นเจ้าเรือนสุภะ ซึ่งหมายถึงความก้าวหน้าความสำเร็จผู้ใหญ่เองก็ยังช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่ ในเรือนการเงินมีราหูกับมฤตยูอันเนี้ยหนักหน่อยนะ คุณจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะ รายจ่ายที่ไม่น่าจะต้องจ่ายก็ต้องจ่าย บางทีมันเป็นรายจ่ายไร้สาระ หรือต้องจ่ายเงินในเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วย การเดินทาง คนรักคู่ครอง ครอบครัวพี่น้องเจ็บป่วยก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องเสียเงิน พอรายจ่ายมันมารอบด้านมันก็ทำให้หงุดหงิดได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าเสาเจ้าเรือนลาภะยังเป็นเกษตรก็ยังอุ่นใจได้ว่าในเรื่องลาภผลรายได้คุณก็ยังทำมาหาได้ยังมีเข้ามาถึงหมดก็หาใหม่ได้ แล้วก็มีโอกาสที่ได้รับหนี้สินค้างเก่าคืนนะ ใครที่มีหนี้คงค้างเก่าๆลองเจรจาทวงถามดู ไพ่ยิปซีด้านการเงินได้ไพ่10ไม้เท้า เป๊ะมากกับราศีจักรเห็นไหมเดือนนี้ต้องบอกว่าภาระการใช้จ่ายของคุณค่อนข้างที่จะเยอะจริงๆเยอะจนบางทีมันเกินกำลังของคุณด้วยซ้ำคุณเห็นภาพชายหนุ่มเห็นไหมเขาแบกไม้เท้าเนี่ย เหมือนหนักอ่ะ มันหนักมากหนักจนเกินกำลังอ่ะทำให้คุณอาจจะต้องทุ่มเททำงานมากขึ้นเพื่อให้รายได้พอกับรายจ่ายอย่างไรก็แล้วแต่ระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะ ในด้านความรักดาวพุธดาวคนรักคู่ครองของคุณอยู่ในภพการงาน คนที่มีครอบครัวแล้วคนรักคู่ครองของคุณก็ยังมุ่งมั่นอยู่กับการทำงานวันที่ 5 กุมภาดาวคนรักคู่ครองเข้าภพลาภะอันนี้จะมีโชคลาภจากเพศตรงข้ามมีเสน่ห์คนรักคู่ครองหาเงินเก่งนำลาภผลมาให้ เขาอาจจะทำงานหนักหน่อยนะทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันแต่ว่าในด้านอื่นๆก็ยังเป็นที่พึ่งพาเป็นที่ปรึกษากันได้อยู่ วันที่ 22 กุมภาดาวคนรักคู่ครองเข้าภพวินาศ อาจจะต้องห่างกันชั่วระยะเวลาหนึ่งนะเนื่องจากคนรักคู่ครองของคุณอาจจะเดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านไปเยี่ยมครอบครัวเนื่องจากคนในครอบครัวเจ็บป่วยก็ได้คนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักนะในช่วงต้นเดือนก็พบเจอกันในแวดวงการทำงานหรือว่าการเดินทาง วันที่ 18 เนี่ยดาวศุกร์ดาวความรักทับรักเนี่ยมีเสน่ห์มีโอกาสที่จะได้พบรัก อาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วพัฒนาความสัมพันธ์กันไป หรือว่าคนรักเก่าหวนกลับมาคุยกันใหม่ก็ได้ แต่ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าดาวคนรักคู่ครองอยู่ในภพวินาศนะ ถ้าคุณคบกันเงียบๆค่อยๆศึกษากันไปก็ยังพอได้ แต่ว่าสิ่งที่อยากให้ระวังคือบางทีคนที่เข้ามาเขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่หรือเปล่า ไพ่ยิปซีด้านความรักได้ไพ่ King of Wands คนที่มีครอบครัวแล้วความรักไม่ได้หวือหวา แต่ก็ยังเป็นความรักที่ยังดีอยู่นะ ยังมั่นคง เพียงแต่คนรักคู่ครองหรือแม้กระทั่งตัวคุณก็อาจจะต่างคนมุ่งมั่นอยู่กับเรื่องของการทำงาน คนโสดตัวคุณก็โฟกัสอยู่ในเรื่องของการทำงานซะมากกว่านะ มากกว่าที่คุณจะสนใจในเรื่องของความรัก แต่ถ้าได้เจอมีคนเข้ามาเป็นคนเก่งนะ ทำงานเก่งมีความรับผิดชอบ แต่อาจจะค่อนข้างเจ้าชู้หน่อย อันนี้คุณสาวๆต้องระวัง นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนกุมภาพันธ์ ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า